Welcome back to the channel. Today, we're diving into a detailed review of the brand new 2025 Toyota Vios, a car that continues to set the standard in the compact sedan segment. If y o u considering a stylish, reliable, and feature-packed daily driver, the Vios might just be your perfect match. Starting with the exterior. The 2025 Toyota Vios bring a refreshing upgrade to its design. It's sportier and more refined than ever before. At the front, the bold grille and sleeker led headlights give it a more aggressive yet sophisticated appearance. The sculpted bumper adds to its aerodynamic profile, making it look fast even when it's standing still. ดีไซน์ถ่ายดีไซน์บายคลีนคาแรคเตอร์ไลน์และนิวลีดีไซน์อลลอยด์ดูดัดและหานโดยรวมสแตนด์ออฟเดอร์เบรนิเคิลแอปเดอร์เรียเดอร์วิออสฟีเจอร์เลดีไซน์เทลไลท์คอนเนกเต็ดบายเอซิลิมโครมสตริปกิ้งวิ่งอีกเอแวร์และมอลแพลนเท็ดลูปบนเดอะโรดโตโยต้าแฮส์อัลซอัสดเดตนิวคัลเลอร์ออปชันดีสเพื่อที่จะทำเดอร์วิออสอีเวนท์มอลแอพพิเอลลิงทูยังก์เดรเวอร์นั่วสเต็ปปิ้งอินไซด์ The interior of the 2,25 0 Vios where Toyota has really stepped up. It offers a premium cabin experience that feels more upscale than you'd expect in this class. Soft-touch material, a redesigned dashboard layout, and ambient lighting make it feel modern and comfortable. The new infotainment system is h o s t e d in a larger floating touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto support. The instrument cluster is now partially digital. พร้อมให้การตั cabin, ้งค่าแบบดิสเพลย์สำหรับข้อมูลขับขี่โตโยต้ามีแผนสำหรับเพิ่มปรับปรุงด้านอุตสาหกรรมด้วยเบาะที่รองรับมากขึ้นระบบควบคุมอุณหภูมิที่ดีขึ้นและเพิ่มพื้นที่นั่งที่กว้างขึ้นรวมถึงแผงมองเห็นที่ยืดหยุ่นที่จัดเก็บพื้นที่เป็นอุปกรณ์อินทิเกรตที่ดีขึ้นในห้องโดยสารและรุ่นสูงยังรวมถึงแผงชาร์จไร้สายและหน้าต่างด้านหลังเมื่อมาถึงด้านประสิทธิภาพรุ่น2025ยังคงเป็นเรื่องราบรื่นและประหยัดแต่ตอนนี้มันได้รับการปร อีดคอนติเนียลวิดเอ1.5ลิตร4สี่ลิเนอร์เอนจิ้นแพลตฟอร์ม CVT G-Box ออฟเฟอร์ริ่งราว106ฮัตส์พาวเวอร์ว่าอีดน็อตบิลฟอร์สปีดอีดดิลิเวอร์เอ็กซ์เซเลนต์ฟุเอลอีโคโนมีและเอควิลิตี้คอมโพส์ไรท์อินซิตี้และไฮเวย์คอนดิชันสเตอร์สติลลิ่งอีส์ไลท์แมคคิ่งอีดอีซี่ทูมินิเวอร์อินไทสเปซและโตโยต้า TWR200 สุดเป็นชันแฮปอินฟรอสต์บอดไรท์คอมฟอร์ตและ แท้เซลโซเอไฮบริดวอร์เรนคาดจะเข้าตลาดซึ่งจะเพิ่มอีเวนต์มอเตอร์ฟลูเอฟฟิเชนซี่และ appeal to eco-conscious ด้วยความปลอดภัยยังคงเป็นความสำคัญสูงสุดสำหรับโตโยต้าและ2,250รีออสไอส์แพ็กเกจพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัยโตโยต้าเซฟตี้เซนต์อีส์เป็นมาตรฐานบนทุกวอร์เรนพร้อม Adaptive Cruise Control, Lane Departure Alert, Automatic Emergency Braking และ Area View Camera It's a solid upgrade that puts it ahead of many competitor s in this price range Speaking of pricing the 2025 toyota vios is expected to start a r o u n d $17,000 and go up to about $23,000 for fully loaded version It's competitively price d offering tremendous value for the feature and reliability toyota is known for So h e t s our deep dive into the 2025 toyota vios เอคอมแพคซีดานแดกเลนสไตล์พร็อพติคอลิตี้แอนด์โมเดิร์นเทคในเอเวอรี่แอต tracti ฟแพคเกจเลต์มีโนว์ว่าต์ยูติ้งในเดอะคอมเมนต์แอนด์ดอนฟอร์เก็ตทูไลท์ซับสไคร้แอนด์ฮิตแดกเบลไอคอนสำหรับคาร์รีวิวคัมมิ่งยูเอว